คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT PODCAST สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ ARIT PODCAST สำหรับ อี พี นี้นะคะ จะไม่แนะนำหนังสือดีๆ เรื่องการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต แนวคิด หลักการ และสาระสำคัญนะคะ หนังสือนี้นะคะ จัดอยู่ในหมวด สามเจ็ดสี่ แต่งโดย ชนินพร อารีกุลนะคะ การศึกษาคือความเจริญงอกงามทั้งทางปัญญา จิตใจ ร่างกาย และสังคม การศึกษาจึงเป็นความจำเป็นต่อชีวิตของมนุษย์ ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบให้วิถีดำรงชีวิต ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน การศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยิ่งมีบทบาทและความจำเป็นมากขึ้นด้วย เพราะการศึกษาที่บูรณาการทั้งการศึกษาในระบบ การศึกษานอกโรงเรียน และการศึกษาตามอัธยาศัยไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน และเป็นการศึกษาที่มุ่งพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตของมนุษย์ตลอดชีวิตช่วยให้บุคคลสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข และปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม สภาพการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสังคมโลกได้ค่ะ เรามาดูหน้าสารบัญกันนะคะว่าในเรื่องนี้ผู้เขียนได้เขียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ บทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิต บทที่สอง หลักการนโยบายและแนวทางการจัดการศึกษาตลอดชีวิต บทที่สามนะคะ การศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตของต่างประเทศ บทที่สี่ค่ะ การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย บทที่ห้าค่ะ การศึกษาทางเลือก บทที่หก เครือข่ายการเรียนรู้ค่ะ บทที่เจ็ด องค์กรแห่งการเรียนรู้ บทที่แปด สังคมแห่งการเรียนรู้ค่ะ บทที่เก้า การจัดการเรียนรู้สำหรับผู้ใหญ่ และสุดท้าย บทที่สิบค่ะ การส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุ หนังสือเล่มนี้นะคะ ให้บริการอยู่ที่ชั้นหนึ่ง อาคารบรรณราชนครินทร์ มุมหนังสือใหม่นะคะ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ